แล้วหนูว่าจะเอาอะไรดีบ้าง
อันนี้หมูสามชั้นครับผม หมูสามชั้นครับ อันนี้ขาหมูครับ ขาลาง ขาลางเขาเรียกขาลาง อันนี้หมึกไข่ อันนี้หมึกกล้วย
อันนี้ปลาหมึกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้เราก็จะมาย่างกันหน่อย กิน วันนี้วันที่ 31 ธันวาคมค่ะ 2565 นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เค้าดาวหน้าบ้านเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ หน้าบ้านนะคะ ก็จะมีย่างปลาหมึกจ้า อันนี้มีย่างปลาหมึกแล้วก็คอหมูย่างมันว่าแม่ อันนี้อะไรนะเนื้อสัน
ขาลายขาลาย
ข้อ อ๋อขาลาย
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น โอ้โห
ขาลาย
พูดนะค่ะ เดี๋ยวมีเมนู
ไก่ไก่ไก่
อันนี้ก็ไก่นะคะไก่ตับ
อันนี้ก็ตับ อันนี้ปลามีตัวหนึ่ง
ปลามีตัวหนึ่ง <laughs> แม่จะเอาปลาไหมปลาช่อนย่างไหม
ไม่
กินมันมีเจียวฮ้อนด้วยนะนู่น
แจ่วฮ้อนไปถ่ายแจ่วฮ้อนหนุน
พุ่นนะพุ่นนะจ้ะ
แจ่วฮ้อนเปิดพักเบ้างเนี่ยเปิดพักแจ่วฮ้อน
ของกินเพียบ แจ่ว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 
อันนี้แจ่วขมอันนี้แจ่วเปรี้ยว
แจ่วขม แจ่วเปรี้ยวอันนี้แจ่วเปรี้ยว อันนี้แจ่วขมค่ะ
ขมอำลำ
แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็คือ จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนเด้อจ้า พุ่นน่ะ มื้อนี้สดฮ้อนๆจักหน่อยค่ะรอพ่อบ้านกลับมาอยู่จ้าเตรียมไว้ถ่าค่ะมื้อนี้เด้อบรรยากาศค่ะหน้าบ้านได้บรรยากาศคักแน่เนาะจ้า ตาถมต้องเปียกๆตาถมต้องเปียกผักเปียกๆอย่างนี้กินได้อย่าเพิ่งแกไม่ให้พวกแม่ๆกินก่อนเถอะตาถมยังไม่กินก็ได้กินน้ำจิ้มอยู่ให้แม่น้อยก่อนนะ
ผมถ่ายวิดีโอกันเลย
จ้า
ผมหัวกระมาผมถ่ายกับปาเตียเนี่ยพักกินรถ
ไม่ได้เขาไปกินเปียก
ไป
สวยไว้ดีแม่ที่กินบ่เบิดนี่
บ่ได้โทรหากันอีกระยองเลย
เอานก
ซ่อนด้วยนะซ่อนเอาเป็นซ่อนตอมเอาไม่ต้องเอาตะเกียบ
อยู่ระยองเอากัน
ว่างั้นแม่
บ้องก็ได้
เอานะ
เอานะจ้ะให้ยายตุ๊กก่อน ลุงเต้
เอานะ
ค่ะ
เอาจะได้ใส่อันใหม่ไง
เออใช่
ยัง
อาอิ๋งสวัสดีพี่ๆน้องๆ สุผู้สุคน FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อที่เฮารวมญาติกันนิดๆหน่อยๆ เล็กๆน้อยๆจ้า กินข้าวแลงซุมกันซื่อๆจ้า คืนนี้ก็เป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะจ้า ก็ซุมข้าวปลาอาหารกันเล็กน้อย ญาติพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาขออวยพรให้แฟนคลับทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้า คิดสิ่งใดให้สมความมาดปรารถนา คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกปักรักษาจ้า โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดมาเบียน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ทำกิจการอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการด้วยเถิดนะคะ ขอให้โชคดี มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ มีโชคมีลาภนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ค่ะ ช่องอาอิ๋ง YouTube ก็มีหลายอย่างนะคะ ก็ได้ขึ้นหัวต้นคลิปไปแต่แรกๆเลย บอกว่ามีทั้งปลูกผักสวนครัวกินเอง แล้วก็ปลูกเฮ็ดกับข้าว แล้วก็ไปวัดทำบุญ พาเที่ยวชมต่างๆ เพลิดเพลิน หรือก็เลยมีหลายคลิปปะปนกันไป ก็อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันง่ายเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ช่องอาอิ๋ง YouTube แหน่เด้อจ้า พวกเฮาชาว YouTube สุผู้สุคนก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน ต่อสู้กันไปเนาะจ้า สั่วสิแลกเป็นเงินทางช่อง YouTube มาก็ค่อนข้างจะยากลำบากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเฮาก็ได้เริ่มต้น ได้เฮ็ดคลิป YouTube มาแล้วเนาะ ก้าวมาถึงป่านนี้แล้ว มีโฆษณาเข้าอิหยัง เฮาก็สู้ต่อไปจ้า เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อจ้า ค่ะ มื้อนี้ก็เอาคลิปเล็กๆน้อยๆแค่นี้มาฝากกันก่อนนะจ้า ขอให้มีความสุขหลายๆ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้า ลาไปก่อนคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีปีใหม่ตลอดไปเด้อจ้า